มากันที่อาการของพันตรีแพทย์หญิงหทัยพรอิ่มวิทยาหรือว่าหมอมุกค่ะล่าสุดนั้นพัฒนาการดีขึ้นตามลำดับแต่ยังคงมีปัญหาในเรื่องของการพูดและการเขียนขณะที่มารดาของหมอมุกนั้นก็เตรียมที่จะปรึกษาทนายความกรณีพนักงานสอบสวนจะสรุปสำนวนส่งอัยการศาลทหารในสัปดาห์หน้าค่ะ แพทย์หญิงพรรณกรอิ่มวิทยามารดาของพันตรีแพทย์หญิงหทัยพรอิ่มวิทยาหรือหมอมุกเปิดเผยถึงพัฒนาการของหมอมุกว่าขณะนี้หมอมุกสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติแต่ยังคงมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารทั้งการพูดและการเขียนเพราะยังไม่สามารถตอบโต้ออกมาเองได้อย่างไรก็ตามแม้ว่าหมอมุกจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นแต่ก็ยังถือว่ายังไม่เป็นที่น่าพอใจมากนักส่วนเรื่องของคดีที่พนักงานสอบสวนเตรียมสรุปสำนวนส่งอัยการศาลทหารในสัปดาห์หน้านั้นพันตรีขออภัยค่ะแพทย์หญิงพนากรบอกว่ายังไม่ทราบว่าตำรวจนั้นจะมีการดำเนินการอย่างไรซึ่งต้องมีการปรึกษากับทีมทนายความก่อนเนื่องจากที่ผ่านมาใช้เวลาดูแลหมอมุกมาโดยตลอดค่ะ
เขาก็เฉยเขาก็เฉย ดูสีหน้าเขารู้ว่าเขาไม่พอใจ
อืม แต่โดยรวมถือว่าพัฒนาการตอนนี้หมอมุกเป็นยังไงบ้างคะ
มันก็ดีขึ้นนะดูแต่ว่ายังใช้งานไม่ได้
แต่ถือว่าเป็นที่พอใจของคุณแม่นะ
ยังไม่พอใจอ่ะ เพราะแม่ไม่ออกความเห็นแต่เขา
อืม แล้วคุณแม่จะมีการคัดค้านยังไงต่อไปไหมคะ
ก็ต้องถามทนายก่อนนะว่ายังไงเพราะแม่ก็มัวแต่สนใจเรื่องเขาอะ
อืม แล้วคือจะมีการประชุมเมื่อไหร่กับทางทนายอะ
ยังไม่ได้นัดอะไรกับทนายเลย
อืม
ด้านนางสาวเกษรินรุ่งเรืองนักกิจกรรมบำบัดเปิดเผยถึงพัฒนาการของหมอมุกว่าในวันนี้หมอมุกได้ทำกิจกรรมด้านการฝึกพูดและสามารถพูดตามได้ในบางคำที่เป็นประโยคสั้นๆแต่ยังมีปัญหาเรื่องประโยคที่มีความซับซ้อนและประโยคยาวส่วนพัฒนาการโดยรวมถือว่ามีพัฒนาการดีขึ้นกว่าการฝึกที่ผ่านมา โดยในวันนี้สามารถพูดตามคำสั่งโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้แต่ยังมีปัญหาในบางคำที่ต้องให้นักกิจกรรมบำบัดเกริ่นนำหมอมุกจึงสามารถพูดตามได้ส่วนในวันพรุ่งนี้นักกิจกรรมบำบัดจะมีการฝึกพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อในสระน้ำให้กับหมอมุกเป็นครั้งที่2ค่ะ
ค่ะเขามีพัฒนาการทุกวันเลยวันวันต่อวันอย่างละนิดวันละหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ถือว่าโดยรวมถือว่า
โดยรวมถือว่าดีเร็วมากพัฒนาการเร็ว
อืมค่ะ
คือพูดตามประโยคง่ายๆสั้นๆได้ก็เขาจะอาจจะพูดเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วแต่ถ้าประโยคยาวๆให้เขาจำบางทีเขาก็ยังมีปัญหาการจำยาวๆบ้างก็ยังเราก็ต้องฝึกต่อไป